สดดูน้ำถึง ขนาดนี้ทุ่งนาที่เห็นอยู่นี่ครับ เมตรกว่าเลยดูระดับถนน ตอนที่เรามาวิ่งออกกำลังกายและไลฟ์สดคราวที่แล้ว ยังไม่ถึงครึ่งถนนเลยนี่เกือบครึ่งถนนแล้วครับ ถนนที่เขาสร้างใหม่ยกขึ้นมาใหม่เนี่ย ของเทศบาล ของอบต.ท่านางงามสร้างขึ้นมาใหม่2 กิโลกับอีก700 เมตร ขึ้นมาครึ่งถนนแล้วครับถ้าเป็นถนนเดิมเนี่ย อาจจะเกือบจะข้ามแล้ว ครับนี่ครับน้ำแล้วน้ำขุ่นแล้วก็รู้สึกจะไม่สะอาดด้วย นะครับขุ่นข้นแล้วก็มีผงละอองน่าจะเป็นเศษผงจาก เขาเรียกอะไรพวกแกบพวกข้าวอะไรที่ชาวนาเร่งเกี่ยวข้าวกันไปก่อนหน้านี้ ครับที่เห็นอยู่นี่ น้ำท่วมขึ้นมาเยอะเลยทั้งสองฝั่ง ฝั่งแม่น้ำยม นะครับสถานการณ์แม่น้ำยมตอนนี้ น้ำ ขึ้นมาเยอะเลยครับยังขึ้นอยู่ วันนี้ก็ยังขึ้น ดูสถานการณ์แล้ว น่าจะยังไม่หยุดขึ้นเพราะว่าร่องมรสุมถึงจะไม่มีพายุ แต่ก็ มีร่องมรสุม ครับถนนสร้างใหม่เนี่ย ยังเกือบครึ่งถนนเลย <laughs> ตอนนี้ ใกล้จะครึ่งถนนแล้ว ถ้าเป็นถนนเดิมน่าจะใกล้จะท่วมถนน แล้วเนี่ย ที่แม่น้ำยมบารกรรม จังหวัดพิษณุโลกครับท่านผู้ชม ถ้า ท่านเข้ามาดูมาชมเราก็จะเห็นว่าน้ำบารกรรมตอนนี้ยังขึ้นอยู่ นะครับที่ตำบลท่านางงาม อำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลกครับ น้ำยังขึ้นอยู่วันนั้นที่มาไลฟ์สด เมื่อ วันที่2ที่3กันยายนนะน่า ประมาณนั้น ก็น้ำยังไม่ขึ้นขนาดนี้ตอนนี้ท่วมทุ่งเลยตรงนี้วันนั้นมายังแค่เข้ายังเห็นต้นข้าวต้น หัวคะนาอยู่นะครับ ตอนนี้หัวคะนาก็ไม่มีแล้ว โล่งเลยครับโล่งเรียบไปเลย จะเห็นแต่ป่าต้นไม้อย่างเดียว สูงๆที่เห็นอยู่ด้านหน้านั่น ครับเนี่ย เห็นป่าเห็นต้นไม้อย่างเดียว เห็นต้นไม้อย่างเดียวตอนนี้ขึ้นเยอะเลย ที่ตำบลท่านางงาม เขตของบ้าน ท่านางงามที่ผมยืนอยู่นี่ครับเป็นทุ่งนา น้ำขาวละลอกเลย ขึ้นเยอะครับฝากช่วยกดติดตามช่องนาคบัวฝากช่วยกดแชร์ด้วยครับ แชร์ให้ญาติพี่น้องให้เพื่อนของท่านได้ดูกัน ว่าที่บารกรรมตอนนี้น้ำ กำลังขึ้นแล้วขึ้นมากขึ้นมาเรื่อยทุกวันเลย ตอนนี้ทุ่งขาวเลยตอนนั้นที่มาไลฟ์สดเมื่อวันที่2ที่3กันยา ยังไม่มากขนาดนี้ อันนี้โอ้โห เยอะเลยครับ ทุ่งขาวเลย เดี๋ยวเราเดินไปดูทางหน้า เดินไปดูทางหน้าครับ นี่ครับนี่ขนาดถนนสร้างใหม่ ถนนสร้างใหม่ยังเกือบครึ่งถนนเลย เขายกระดับถนนขึ้นมาอีก ความสูงเท่ากับระดับน้ำปี 2554 ที่เห็นอยู่นี่ ระดับน้ำ 2554 ก็ความสูงของถนน ครับเนี่ย ที่เราเห็นอยู่ มันจะสูงเท่านี้แต่ เนี่ยเขายกน่าจะสูงกว่าระดับน้ำนิดนึงอ่ะเพื่อให้พ้นน้ำ นะครับ เพื่อให้พ้นน้ำนี่ก็ น่าจะ เกือบครึ่งถนนแล้ว ที่บ้านท่านางงาม ไลฟ์สดของช่องนาคบัวครับผม ลุงนเรศนาคบัว กับชายวัย 67 ฝากช่วยแชร์ด้วยครับเดี๋ยวเราพา ไลฟ์สดไป เรื่อยๆนะครับพอดีมาออกกำลังกายวิ่งเสร็จเราก็เห็นเอ๊ะ น้ำมันเยอะ ก็เลยไลฟ์สดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ ขากล้องมา แต่เห็นสถานการณ์มัน อย่างนี้ก็เลยอยากจะไลฟ์สดให้ท่าน เพื่อนสมาชิก ท่านผู้ชมที่ดูช่องนาคบัวที่ติดตามหรือว่าที่เข้ามาใหม่ ได้รู้ได้เห็นว่าตอนนี้ แม่น้ำยม ล้นตลิ่งมาเยอะเลยที่จังหวัดพิษณุโลก นะตำบล อบต.ตำบลท่านางงามครับ บริหาร โดยอบต.ตำบลท่านางงาม ที่เห็นอยู่นี่ คือในพื้นที่เขตท่านางงาม บ้านท่านางงามครับ ขึ้นเยอะเลย ท้องทุ่งขาวไปด้วยน้ำ เดี๋ยวเราเดินพาท่านดูอีกสักระยะหนึ่ง นะครับ เนี่ย ระดับถนน ที่ยกระดับขึ้นมาใหม่ สูงประมาณปี ระดับน้ำปี 2554 2554 ฝั่งข้างนี้ยังน้ำยังไม่เข้านะครับ เพราะเขาอุดท่อไว้ ชาวไร่ชาวนาอุดท่อไว้ไม่ให้น้ำเข้า เดี๋ยวน้ำเยอะอย่างนี้ถ้าน้ำเข้ามาเวลา ฤดูน้ำลงมันจะลงช้า แล้วก็เกษตรกรก็จะทำนาลำบากทำนาเห็นไหมฝั่งนี้จะน้ำยัง นิดหน่อยนิดหน่อยยังไม่ท่วม ไม่ท่วมสางข้าวเลยเห็นไหม เห็นสางข้าวบางส่วนยังไม่ท่วมเลยเนี่ย สางข้าวบางส่วนยังไม่ท่วมเลย แต่ อีกฝั่งนึงฝั่งนี้เนี่ย ถนนน่ะสูงระดับ ปี 2554 น้ำเยอะปีนั้นนะ เยอะมากๆเลยปีรัฐบาลยิ่งลักษณ์ นะ อันนี้หน้าตรงนี้คือหน้าเขื่อนประตูเขื่อนบารกรรม โมเดลเลยครับ โมเดลบารกรรมโมเดลก็คือ ประตูเขื่อนบารกรรม เขื่อนแม่น้ำยม ที่ เป็นโครงการบารกรรมโมเดลผันน้ำไปเก็บไว้ที่อ่างเก็บน้ำ สามบึงแก้มลิง ก็มีแก้มลิง บึงตะเคง บึงละมาน แล้วก็ บึงขี้แล้งสามบึงก็จะเป็นแก้มลิงตอนนี้ เขาก็เริ่มทำประตู เขื่อนแม่น้ำยมเสร็จแล้วครับ จะเห็นได้เดี๋ยวผมจะ ขยายกล้องให้ดู ที่ตั้งเขื่อนนี่ครับ ที่ตั้งเขื่อน เป็นสำนักงานผู้ดูแล สวัสดีครับคุณน้ำพึ่ง ใจนุ่ม ก็เนี่ยเขื่อนประตูแม่น้ำยมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะผัน ใช้งบประมาณทำร่องทำอะไรสวัสดีครับคุณน้ำพึ่งครับ และเพื่อนสมาชิกช่องนาคบัวทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ก็พามาไลฟ์สด ตรงจุด บ้านท่านางงามน้ำมันขึ้นเยอะเลยครับ คราวเมื่อวันที่1ที่2กันยาที่ผ่านมาเราก็พามาไลฟ์สด น้ำยังไม่ ทุ่งยังไม่ขาวอย่างนี้ครับ อันนี้ทุ่งขาวไปด้วยน้ำ ขึ้นเยอะเลยแล้ว ไม่กี่วันนะเนี่ย ว่าประมาณที่3 2 3ก็นี่วันที่8เองอะ ประมาณ 4-5 วันเองน้ำขึ้นเยอะเลยเกือบครึ่งถนนแล้วเนี่ย โอ้โหน่าตกใจอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าจะหยุดขึ้นหรือเปล่า คุณน้ำพึ่งอยู่จังหวัดไหนครับ เข้ามาดูชม น้ำแม่น้ำยมที่ อำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลก น้ำกำลัง เข้าทุ่งมา ท่วมไร่ท่วมนา หัวคะนายังมิดเลยครับนะเหลือเห็น แต่ต้นไม้บนหัวคะนา อย่างนี้ก็คงจะเท่าปีที่แล้วปีที่แล้วมัน10 เมตรกว่านะเกือบ11 เมตร ตอนนี้ ระดับน้ำที่ว่าการอำเภอบางกำ ระดับน้ำอยู่ที่9 เมตรกว่า ก็ถ้ายังขึ้นอยู่อย่างนี้นะครับ บางวันก็ขึ้น10 เมตรเอ้ยเขาเรียกอะไร10 เซนกว่า บางวันก็ขึ้น10 เซนกว่าบางวันก็ขึ้น ไม่ถึงนะครับแต่ระยะ 2-3 วันนี้ขึ้น10 เมตรกว่า10 เซนกว่า10 เซนกว่า นะ ก็เนี่ย บรรยากาศ น้ำท่วมน้ำเข้าทุ่ง ตำบลท่านางาม อำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลก ก็ฝาก ท่านผู้ชม ช่วยแชร์ ให้เพื่อนๆสมาชิกหรือว่าญาติพี่น้องของท่านได้ดูครับว่าสถานการณ์น้ำแม่น้ำยม แถวแถวทุ่ง ท่านางามเนี่ยน้ำเข้าทุ่งขาวหมดเลย อันนี้อยู่ระดับหน้าเขื่อนแม่น้ำยมนะครับ เดี๋ยวเราพาเดินดูไปเรื่อยๆ เนี่ยฝั่งนี้ฝั่งถนนข้างนี้ น้ำยังไม่ เยอะเลยครับน้ำเข้านิดหน่อยเองอันนี้น่าจะเป็น น้ำฝนนะ เพราะว่า ขนาดต้นข้าวอ่ะต้นสางข้าว เนี่ยยัง ไม่ท่วมเลย เนี่ย ทั้งทุ่งเนี่ยยังไม่ท่วมเลย น่าจะ ชาวไร่ชาวนา น่าจะอุดท่อไว้อะ ท่อใต้ถนนเนี่ย ส่วนฝั่งนี้เกือบครึ่งถนนแล้ว อีก 2-3 วันน่าจะ ถ้ายังขึ้นอยู่อย่างนี้นะครับ อีก 2-3 วันก็น่าจะ ครึ่งถนน ถ้าครึ่งถนนนี่ก็ ตก10 เมตรกว่า ระดับน้ำในแม่น้ำยมนะครับ10 เมตรกว่า ถ้าระดับนี้10 เมตรกว่าก็ ท่วม พี่น้องที่อยู่ตลิ่งต่ำๆอย่างเช่น ในเขตบารกรรมเราก็ชุมชนบ้านเหนือ หลายหลายสิบหลังคาเลย แล้วก็ชุมชนปากคลองนี่น่าจะเป็นร้อย เป็นร้อยร้อยหลังคาเรือน เพราะว่าเป็นชุมชนที่หนาแน่นมาก แล้วก็ อีกชุมชนหนึ่งก็ เป็นพี่น้องชาวชุมชน บ้านลงเลื่อยนะครับ ลงเลื่อย ในเขตเทศบาลบารกรรม เดี๋ยวว่างๆผมจะไปไลฟ์สดแถว พี่น้องชาวชุมชนลงเลื่อยหลังโรงเรียนบส โรงเรียน มัธยมบารกรรมวิทยาศึกษา ครับก็ รายงาน สถานการณ์น้ำแม่น้ำยม ให้ท่านได้ดูกันว่า น้ำเมื่อไม่กี่วันนะ เรามาไลฟ์สดยังไม่เยอะขนาดนี้ นะครับมาวิ่งออกกำลังกายเห็น ไลฟ์สดตอนนั้น ประมาณวันที่2ที่3น้ำยังไม่เยอะ โอ้วันนี้มาวิ่งอีกใหม่แล้วก็โห เห็นน้ำเยอะก็เลย ไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกัน ก็ ขึ้นไม่ใช่น้อยเลย ขึ้นเยอะมาก ครับ ก็ท่านที่เข้ามาพูดคุยทักทายก็ มีคุณน้ำผึ้ง ใจนุ่มนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาแวะเวียน กับชายผู้สูงอายุ ช่อง นาคบัวครับ กับผมลุงนเรศนาคบัว เอา ชาวนาก็ เตรียม อุดท่อไม่ให้น้ำเข้าทุ่งอีกฝั่งหนึ่งเพราะถ้าน้ำเข้าทุ่งฝั่งนี้เยอะๆเวลาจะทำนาทำไร่กันก็ ออกลำบาก จะไขน้ำออกลำบากสวัสดีครับ ผู้ชาย ในนิยาย สวัสดีคุณผู้ชายในนิยายครับ ยินดีต้อนรับกับช่อง YouTube ของลุงนเรศนาคบัว วันนี้ก็มาไลฟ์สดดูสถานการณ์น้ำ ขึ้นเยอะเลยที่ บ้านท่านางาม ตำบลท่านางามอำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลก ก็ ตอนนี้อยู่บนถนน ยกระดับสร้างขึ้นมาใหม่ เขาสร้างไป2 กิโลกับอีก700 เมตร เป็นถนนลาดยางยกระดับขึ้นมาสูงเท่ากับ ระดับ น้ำท่วม ปี 2554 เห็นเส้นทางลาดยางนิ่มๆผมก็เลย มาวิ่งออกกำลังกายเป็นประจำวิ่งมาหลายเดือนแล้วถนนเส้นนี้ ก็เพราะว่าลาดยางมันนิ่ม ถ้าวิ่งตามคอนกรีต เราก็คนแก่น้องวิ่ง <laughs> ก็กลัวข้อขาไม่ดี ครับตอนนี้ก็เห็นอยู่นี่ครับ คุณ ผู้ชายใน นิยายครับ เนี่ย ระดับน้ำแม่น้ำยมหน้าประตูเขื่อน บางระกำเราเขื่อนแม่น้ำยมบางระกำเรา ก็เข้าทุ่งขาวไปหมดเลย เมื่อวันที่2ที่3น้ำยังไม่มากขนาดนี้ เนี่ยเข้าทุ่ง ขาวไปเลยทั่วเลยครับ เนี่ย วันนั้นผมมาเนี่ยตรงใบบัวเนี่ย ยังจะจ่อเข้าเองอะ เมื่อไลฟ์สดเข้า2-3ที่ผ่านมาเนี่ย2-3 กันยา2568เนี่ย ตอนนี้ตรงใบบัวที่เต็มร้อยแล้วครับ ใบบัวเริ่มลอยแล้ว เนี่ยขึ้นไวมากเลยจริงๆไม่กี่วันเลยขึ้นอ่ะ เต็มทุ่งขาวไปหมดเลย ที่เห็นอยู่นี่ครับ คุณน้ำผึ้งคุณผู้ชายในนิยาย ยินดีต้อนรับ ขอบคุณที่เข้ามา ดู ในช่อง YouTube นาคบัว ของลุงนเรศนาคบัวครับ ฝากช่วยแชร์ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพราะ ไม่ได้ทำ เป็นช่องคอนเทนต์อะไรนะครับ เราทำ เพื่อ บันทึกและ หาสิ่งดีๆเขาเรียกอะไรประชาสัมพันธ์หรือว่าโปรโมทหรือว่าอยากให้เพื่อนสมาชิกที่ติดตามช่อง YouTube นาคบัวนี้ได้รู้จักความเป็นบารกรรม ครับเราไม่ได้ทำคอนเทนต์ไม่มีรายได้มีอะไรแล้วครับ ก็ทำเพื่อบันทึก วิถีชีวิตวิถีของคนบารกรรมคนอำเภอบารกรรม ไม่ว่าจะเป็น ภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาชาวบ้าน ชาวบ้านบางคนเขาก็มีฝีมือ ผมก็จะ พยายามไปค้นหา ใครมีฝีมือทำอะไรตรงไหน ก็เป็นหัวใจหลักที่ผมจะทำแบบนี้คลิปแบบนี้ <laughs> ไม่ค่อยมีคนดูหรอกครับ คนดูน้อยหลักร้อย อันนี้ก็ไลฟ์สด ก็เป็นอีกวิถีทางหนึ่งที่ลุงนเรศจะบันทึกแต่ละปีว่าน้ำขึ้นยังไงอะไรยังไงท่วมยังไงท่วมเยอะท่วมน้อยท่วมมากท่วมน้อย เนี่ยที่เห็นอยู่นี่ครับ ถนน ยกระดับใหม่ บ้านท่านางงาม เมื่อวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันแม่ที่ผ่านมาผู้ใหญ่บ้านเขาก็ ฉีดยาฆ่าหญ้าริมข้างถนนนี้ไว้ ดูสะอาดเลยครับ บางหมู่บ้านถ้า บางเขตที่เขาไม่ได้ฉีดไว้ มันก็จะเต็มไปด้วย เถาไม้เถาสะอึด เรามาวิ่งออกกำลังกายก็วิ่งไหลถนนนี้ไม่ได้เพราะว่า ยอดไม้มันเต็มเราก็จะสะดุดล้ม ก็จะเป็นอันตรายนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน บ้านท่านางงามนี่ครับเขาทำดีมาก สวัสดีครับ คุณผู้ชาย เขาเรียกบ้านท่านางงามน่าจะเป็นหมู่หนึ่งนะครับบ้านท่านางงาม ผู้ใหญ่อีท บุญทูบ นะผู้ใหญ่อีทหรือผู้ใหญ่จี๊ดนี่ <laughs> ผู้ใหญ่จี๊ดบุญทูบนะชื่อเล่นนะชื่อจริงเขาชื่ออะไรผมไม่รู้นะครับ บ้านแท่นนางงาม บ้านท่านางงาม หมู่หนึ่ง เขาฉีดยาเนี่ยเห็นไหมฉีดยาเมื่อวันแม่แห่งชาติหรือ วันเฉลิมพระชนมพรรษาวันแม่นั่นแหละ เขาก็ขึ้นเยอะ 2-3 วันนี้ที่ผ่านมาผม มาไลฟ์สดเมื่อวันที่ 2-3 ยังไม่ขนาดนี้ตอนนี้เกือบครึ่งถนนแล้วเนี่ย ถ้าเป็นถนนเดิมก็ น่าจะ เกือบข้ามถนนนะประมาณครึ่งถนนแล้วแหละ หรือปิ่มถนนแล้วถนนเดิมที่เขายังไม่ได้ยกระดับเนี่ยนะ อันนี้เขายกระดับแล้ว มันก็เลยเกือบครึ่งถนนแล้ว ถ้าอีก 2-3 วันถ้าเรามาวิ่งออกกำลังกายถ้ามันขึ้นมากอย่างนี้เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูมาชม เป็น สมาชิกช่องนาคบัวนะครับฝากกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องของลุงนเรศ นาคบัว ครับ ฝากช่วยด้วยเดี๋ยวเราจะ 2-3 วันถ้ามันยังไม่หยุดขึ้นยังขึ้นมากอย่างนี้เราก็ จะถ่ายไลฟ์สดให้ดูกันใหม่ เนี่ยครับ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนี่ครับ สวัสดีครับคุณสุทัศน์ครับ คุณสุทัศน์ชัยศรีหา สวัสดีครับผมลุงนเรศนาคบัวครับ กับช่อง YouTube นาคบัวบันทึกความเป็นวรกรรม เป็นวิถีชีวิตของคนวรกรรมไม่ว่าจะเป็นอาชีพ ศาสนาและวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ ช่องนาคบัวก็จะ บันทึกไว้ในนี้เราไม่ได้ทำช่องเพื่อหาเงินหาทองแล้วครับ เราไม่ได้ทำอย่างนั้นเราคอนเทนต์ทำไม่เป็นครับแต่อยาก จะบันทึกความเป็นวรกรรมอยากจะเผยแผ่ความเป็นวรกรรมให้พี่น้องชาวไทย ชาวจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียงและถ้าพี่น้อง คนไทยหรือคนต่างประเทศที่อยู่ต่างประเทศก็ดูกันได้ครับ YouTube มันดูได้ทั่วโลก ขอบคุณครับคุณสุทัศน์คุณ สมชายคุณน้ำพึ่ง อ๋อไม่ใส่เบ็ดเหรอ เอ๊ะลุง ถือศีลห้าหาปลาไม่เป็นแล้วหาปลาไม่ได้ครับ เราก็ งดเว้นการ ฆ่าสัตว์ เพราะอายุ67แล้ว ขอบคุณคุณสุทัศน์ครับที่แนะนำ ก็มาวิ่งออกกำลังกาย running วิ่ง วันละ5 กิโล6 กิโลวันนี้เอา4 กิโล วิ่งไปแล้ว2พอดีเห็นน้ำมันขึ้นเยอะก็เลยหยุด ถ่ายไลฟ์สดให้ท่าน เพื่อนสมาชิกที่ช่วยกันแชร์ ช่วยกดติดตามช่องนาคบัวเนี่ยได้ดูได้เห็น ว่า น้ำแม่น้ำยมที่ประตูเขื่อนแม่น้ำยมนั้น ตอนนี้น้ำ เข้าทุ่งนะครับไหลเข้าทุ่งขาว ท่วมหัวกันไร่คันนานะครับเห็นแต่ต้นหญ้าต้นไม้ที่อยู่บนคันนาอย่างเดียวเลย เนี่ยที่เห็นอยู่นี่ ก็ อีก 2-3 วันถ้ายังไม่หยุดขึ้นเราก็จะมาไลฟ์สดใหม่ กดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านมาดู อยู่จังหวัดอะไรครับจังหวัดพิษณุโลกครับบารกรรมโมเดลแม่น้ำยมครับคุณสุทัศน์ครับ ที่ยืนอยู่นี่ก็คือแม่น้ำยม จังหวัดพิษณุโลกอำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลก โครงการบารกรรมโมเดลที่เราเคย เอา
ไปเที่ยวคุณกลับไปดูน้ำตัวหน่อย
ก็เนี่ยน้ำนี่ก็ดูได้
โอ้ยไปดูไกลๆหน่อย
ก็อาจารย์แววกับ คุณ ป้าจำนงป้านงครับ เขาก็มาดูน้ำเห็นน้ำขึ้นเยอะเขาก็ไปดูว่าจะน้ำ จะขนาดไหน นี่ครับ คุณสุทัศน์ศรี ชัยศรีทา ทักทายมา ขอบคุณมากครับ ฝากช่วยแชร์ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับกับ ช่องของลุงนเรศนาคบัวคือชื่อช่องนาคบัวครับบันทึกความเป็นบารกรรมบันทึก ประเพณีวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนบารกรรมเขาหากินทำมาหากินกันอะไรมีอาชีพอะไรหรือว่ามีภูมิปัญญาชาวบ้าน ตรงไหน เราก็ จะ พาท่านไปดู ถึงที่ถึงทางเลย ครับวันนี้ก็ขอ ยุติการไลฟ์สดของช่องนาคบัวไว้แค่นี้ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาดูเข้ามาชม